สวัสดีทุกคนวันนี้ผมมีไฟโซล่าเซลล์ราคาถูกนะครับอันนี้ของยี่ห้อ MODI นะทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นไฟโซล่าเซลล์อันดับหนึ่งเรียกง่ายๆว่าคือโนหนึ่งนั่นแหละทุกคนขนาดที่ผมสั่งมาก็คือ ห้าสิบ วัตต์แกะออกมาภายในก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะก็จะมีแค่ขาและหลอดโซล่าเซลล์จากที่ผมสังเกตดูการประกอบก็คงไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายแค่นำขาและหลอดไฟมาประกอบกันหรือบ้านผมเรียกสูบกันแล้วก็เอาไปประกอบได้เลยขั้นตอนการประกอบก็ไม่ได้ยากครับผมตอนแรกผมก็จะ mark ตรงบริเวณที่เราอยากจะติดตั้งก็จะเจาะแค่สองรูแค่นั้นหลังจากที่เจาะเสร็จแล้วเป็นรูโกนจึงปึงเสร็จแล้วเราก็นำฟุกที่เขาแถมมาให้มาใส่โดยใช้ค้อนตีตะปูตอกเลยตอกให้ครบทั้งสองรูทั้งซ้ายและขวาจากนั้นผมก็จะเอาขาเขามาเทียบดูว่าใส่ได้พอดีไหมโอเคใส่ได้พอดีจากนั้นก็ใช้สกรูในการขันเพื่อยึดติดขั้นตอนการประกอบขาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็เอาโคมหรือแผงโซลาร์เซลล์มาประกอบการประกอบก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่สกรูที่เขาแถมมาให้ตัวที่มันยาวๆแล้วก็หมุนประมาณนี้นะครับตามภาพเลยโอเคครับผมขั้นตอนการติดตั้งก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟตอนกลางคืนกันนะครับนี่นะฮะสว่างมากๆเลยนะหลังจากนี้ก็คงไม่ต้องเสี่ยงไปเหยียบงูและข้อดีของตัวนี้ก็คือไฟมันจะเต็มที่มากเลยนะครับไฟไม่มีการ drop ลงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าผมเคยเห็นบางรุ่นเวลาคนเดินใกล้ไฟจะติดแต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับมันจะติดตลอดเวลาและให้แสงสว่างแบบเต็ม max คุ้มค่าคุ้มราคาดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้โคมไฟหรือไฟโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กที่ใช้งานดีๆและแสงสว่างแบบเต็ม max พิกัดสินค้าอยู่ตรงตะกร้าล่างซ้ายมือและเหมือนเดิมครับสินค้าชิ้นนี้ช่างมอสก็ให้ผ่านจัดไปครับ
สวัสดีครับ